สวัสดีครับทุกๆคน ยินดีต้อนรับสู่รายการ RLM Society TV ทางช่อง The Sovereign of Light นะครับ ที่ได้แจ้งไว้ในช่วงท้ายของ EP ที่แล้วว่า เราจะนำบทสนทนาที่ไม่ธรรมดาที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2517 ที่ทำให้ทั้งโลกต้องตกตะลึงมาแล้วมานำเสนอ บทสนทนานี้ถูกบันทึกไว้ในหนังสือ The Only Planet of Choice Essential Briefing from Deep Space และได้รับการแปลเป็นภาษาไทยกับหนังสือ จานบินวิเคราะห์ และรวมถึงกลุ่มเขากะลา ที่ได้นำบทสนทนานี้มาเผยแพร่เมื่อ 20 ปีที่แล้วครับ ที่บอกว่าไม่ธรรมดา เพราะว่าบทสนทนานี้เป็นการสนทนาระหว่างสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาไร้รูป ที่เรียกตัวเองว่า ทอม กับทีมนักวิจัยที่นำโดยดร. AndrijaPuharich นายแพทย์และนักจิตวิทยา รวมถึงวิศวกรอิเล็กทรอนิกส์ทางเครื่องมือแพทย์ จากมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์แห่งนิวยอร์ก การสนทนาเกิดขึ้นในปีค.ศ. 1974 ที่บ้านพักของคุณฟิลิส เชเลเมอร์ ซึ่งเป็นร่างทรงทางจิตวิญญาณที่มีชื่อเสียง ในรัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกา ได้อาสาเป็นคนทรงในงานวิจัยครั้งนี้ ซึ่งเธอก็ไม่รู้มาก่อนว่า ใครหรือสิ่งใดจะมาเข้าทรงเธอ ส่วนผู้ร่วมทีมวิจัยกับดร. AndrijaPuharich ก็อย่างเช่น นายจอห์นวิสมอร์ นักศึกษาจิตศาสตร์ ดร.ไลออนวัตสัน นักจิตวิทยา ศาสตราจารย์ดร.คาร์ลซาแกน นักดาราศาสตร์ นักประวัติศาสตร์ และผู้เชี่ยวชาญทางเรื่องมนุษยวิทยา เหตุที่ต้องเชิญผู้ชำนาญการในสาขาวิชาเหล่านี้เข้าร่วมด้วยก็เพราะ การเข้าทรงของคุณฟิลิสเป็นปรากฏการณ์ประหลาดที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน เพราะสิ่งที่มาเข้าทรงนั้นไม่ใช่ภูตผีวิญญาณอย่างที่ควรจะเป็น แต่กลับอ้างตนเองว่า เป็นสิ่งที่มนุษย์เรียกว่ามนุษย์ต่างดาว และเขาก็ได้ตั้งชื่อตนเองว่า ทอม ในวันนั้นมีผู้เข้าร่วมไม่กี่คน บรรยากาศเป็นกันเอง ไม่มีการจัดเป็นพิธีการใหญ่โต ทุกอย่างถูกเตรียมแบบเงียบๆ ในห้องนั่งเล่นที่สุดแสนธรรมดา ในช่วงเริ่มต้น คุณฟิลิส เชเลเมอร์ นั่งนิ่ง หลับตา หายใจลึกๆ ผู้ร่วมวงเงียบราวกับจับจ้องว่า นี่คือการทดลองครั้งสำคัญที่สุดในชีวิต หลังผ่านไปไม่กี่นาที เสียงของเธอเริ่มเปลี่ยนไป ช้าลง หนักแน่นขึ้น และเต็มไปด้วยโทนที่ไม่ใช่เสียงปกติของมนุษย์คำทักทายครั้งแรก สิ่งที่ออกมาจากปากของเธอคือ ประโยคที่เป็นเครื่องหมายการปรากฏตัวของทอมมาตลอดนั่นก็คือ This is Tom. We are here. นี่คือทอม เราอยู่ที่นี่แล้ว แล้วบทสนทนาก็ได้เริ่มต้นขึ้น ท่านเป็นใครครับ หรือเป็นอะไร
เราไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่มีตัวตนที่จับต้องได้ แต่เราสามารถแสดงตัวตนให้จับต้องได้ และมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า โดยผ่านทางร่างสังเคราะห์เทียม เมื่อจำเป็นต้องทำ มันเป็นการยากที่เราจะอธิบายให้พวกท่านเข้าใจได้ชัดเจนว่า เรามีรูปร่างในลักษณะใดก็ได้ เราสามารถแสดงรูปร่างของมนุษย์ก็ได้ หรือเราอาจจะแสดงตัวตนในรูปร่างของพลังงานที่เปล่งแสงเจิดจ้าก็ได้เช่นกัน เราได้มีวิวัฒนาการไปไกลเหนือจุดแห่งความต้องการ การยึดเหนี่ยวทางด้านร่างกายที่เป็นวัตถุธาตุหรือสสาร เราไม่มีความต้องการในส่วนของร่างกายที่เป็นเลือดเนื้อหนังมังสาอีกต่อไป
การติดต่อของท่านที่ทำอยู่ในขณะนี้ สามารถทำได้อย่างไรครับ
เราได้สวมใส่เครื่องมือชิ้นเล็กๆลงในตัวคนทรงผู้นี้ มันเป็นเครื่องรับส่งเพื่อแปลภาษาของท่านกับของเรา
เดี๋ยวก่อนนะท่าน มันคือเครื่องอะไร และภาษาของท่านเป็นภาษาอะไร
ท่านอาจแปลกใจ เครื่องมือดังกล่าวถูกสวมและซ้อนไว้ในกายของคนทรง ตรงบริเวณใต้สมองส่วนกลาง เครื่องมือของเราไม่ได้ทำมาจากวัตถุธาตุหรือสสาร มันทำมาจากพลังงานล้วนๆ จึงไม่จำเป็นต้องติดตั้งในแบบที่ท่านเข้าใจ
อย่างไรกัน โปรดอธิบายด้วยครับ
ในภาษาของเราไม่ใช่ภาษาอย่างที่มนุษย์ใช้กัน เช่นการออกเสียง แต่เราติดต่อด้วยความถี่ที่มีระดับต่างๆกัน ถ้าอธิบายให้ท่านเข้าใจ ความถี่ที่ใช้อยู่ตอนนี้อยู่ระหว่าง 98.6 ในแบบความเข้าใจของท่าน
98.6 มีหน่วยเป็นอะไรครับ
เราจะพยายามอธิบายให้ท่านเข้าใจ มันไม่มีอะไรที่จะเทียบได้ในภาษาและความเข้าใจของมนุษย์ แต่อาจจะมีสิ่งที่คล้ายหรือใกล้เคียงกับสิ่งที่ท่านเรียกว่าเมกะไซเคิล
โอเค ผมพอจะเข้าใจครับ แปลว่าท่านติดต่อได้โดยลดความถี่ในการพูดของท่านลงมา สู่ความถี่ต่ำที่จะทำให้มนุษย์สามารถได้ยินได้ โดยทำการส่งสัญญาณผ่านเข้าไปในเครื่องแปลภาษา ที่ฝังอยู่ในสมองของคุณฟิลิสอย่างนั้นใช่ไหมครับ
คล้ายกับอย่างที่ท่านเข้าใจ แต่มันยังซับซ้อนกว่านั้นมาก
ซับซ้อนอย่างไร โปรดอธิบายให้เข้าใจแบบง่ายๆด้วยครับ
ในขณะเดียวกัน เราต้องควบคุมการทำงานของสมองอีกหลายจุด ไม่ว่าจะเป็นการหายใจ การเต้นของหัวใจ ความดันเลือด รวมทั้งระดับกระแสไฟฟ้าในสมองของคนทรงผู้นี้ ให้อยู่ในระดับปกติและสมดุล เครื่องมือที่ใส่ไว้จะสามารถกระตุ้นการทำงานของสมอง ให้เห็นภาพตามที่ต้องการ แล้วปล่อยให้จิตใต้สำนึกแปลความหมาย จิตสำนึกจะรับรู้ความคิดเห็นนั้น แล้วถ่ายทอดออกมาเป็นคำพูดในภาษาของท่าน
หมายความว่า คุณฟิลิสอาจพูดโกหกได้เหรือครับ
อาจโกหกได้ถ้าเราไม่ควบคุมให้สมบูรณ์ เราคอยควบคุมการทำงานของจิตใต้สำนึกอยู่ด้วย ถ้าหากมีการสร้างภาพขึ้นจากความทรงจำ เราจะหยุดการป้อนข้อมูลโดยทันที
อย่างไรกันครับ ผมไม่เข้าใจ
ตอนนี้ คนทรงผู้นี้อยู่ในสภาวะหลับ จิตสำนึกของเขาไม่ทำงาน แต่เราบังคับให้ทำงานภายใต้การกระตุ้นของเรา จิตสำนึกทำงานเฉพาะหน้าที่การพูด ที่เกิดจากการกระตุ้นของเครื่องแปลภาษาที่ใส่อยู่ในสมอง ซึ่งถูกควบคุมจากเราโดยตรง เราจะหยุดการกระตุ้นถ้าจิตใต้สำนึกของเขาคิดฝันไปเองจากความทรงจำ ความฝันนั้นจะไม่พูดออกมาทางจิตสำนึก ท่านพอจะเข้าใจไหม
ท่านคือใครกันแน่ โปรดบอกให้เข้าใจด้วยครับ
เราคือสิ่งมีชีวิตที่ปราศจากรูปทางฟิสิกส์ อย่างที่เราเคยบอกแก่ท่านแล้ว เราไม่มีธรรมชาติของตัวตน แต่เรามีธรรมชาติเป็นอยู่ในลักษณะของพลังงาน หรือเป็นพลังงานในความเข้าใจของมนุษย์ เราอยู่ในเขตเย็น ด้วยเหตุนี้เราจึงสามารถเปลี่ยนสภาพรูปร่างได้ตามที่เราต้องการ
บนโลกนี้ผมเข้าใจคำว่า เขตเย็น หรือที่เรียกว่า Zone of Cold อย่างที่ท่านว่า คงหมายถึงพวกสารวัตถุที่อยู่ในสภาพ Superconductivity ซึ่งอยู่ในสภาวะไร้ความต้านทานทางไฟฟ้า เป็นเขตที่อนูของมวลสาร หยุดการเคลื่อนไหว อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ท่านกล่าวได้ถูกต้อง
นี่หมายความว่าท่านเป็นรูปพลังงานบริสุทธิ์ ในความจริงที่มนุษย์ยังไม่เข้าใจอย่างลึกซึ้ง ท่านเป็นพวกวิญญาณหรือเปล่าครับ
เราคือวิญญาณ
ทำไมท่านจึงชื่อทอมครับ
เราเรียกตัวเองว่าทอม ก็เพื่อความสะดวกในการติดต่อกับท่านเท่านั้น เราคือพลังงานที่คงอยู่อย่างเป็นนิรันดร์
ท่านคือพระเจ้าใช่ไหม
ไม่ใช่ เราไม่ใช่พระเจ้า มนุษย์ต่างหากที่สร้างพระเจ้าขึ้นมาเอง
โปรดอธิบายต่อไปด้วยครับ พวกเรากำลังฟัง
เราไม่ใช่พระเจ้าหรือพระผู้สร้าง เราไม่ใช่ผู้ควบคุมมนุษย์ แต่เราเป็นหนึ่งเดียวกับพวกท่าน และเราช่วยเหลือพวกท่านมาตลอดอยู่เสมอ
ผมไม่เข้าใจครับ โปรดขยายความให้ชัดเจน
มนุษย์มากมายเกือบทั้งโลกส่วนใหญ่ ไม่เข้าใจถึงการเกิดและการตาย ไม่เข้าใจความเป็นชีวิตในระหว่างชีวิตด้วยกัน ที่แท้จริงแล้ว ชีวิตทุกชีวิตคือพลังหนึ่งเดียวกัน ชีวิตบริสุทธิ์ของเราประกอบไปด้วยสามอย่างที่เป็นเนื้อเดียวกันสนิทจนกลายเป็นพลังงานบริสุทธิ์ นั่นก็คือ ความคิด จิต และวิญญาณ ทั้งสามสิ่งนี้เมื่อเข้าสู่บรรยากาศที่ห่อหุ้มโลก จะปรากฏเป็นจิตวิญญาณ แล้วไปเกิดเป็นรูปร่างที่เป็นกายภาพ ที่ท่านเรียกว่า ชีวิต
แล้วจุดประสงค์ของท่านที่ติดต่อมาครั้งนี้คืออะไรครับ
การติดต่อกับมนุษย์ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราพยายามจะทำ เราเคยทำมาแล้วหลายครั้ง แต่ได้ผลน้อยมาก เพราะเกิดปัญหาในการควบคุมความนึกคิดจิตใต้สำนึกของผู้เข้าทรง ซึ่งเป็นตัวกลางในการสื่อสาร เราไม่สามารถควบคุมได้อย่างสมบูรณ์ ถ้าจิตใต้สำนึกไม่หยุดนิ่ง เราก็ติดต่อกันไม่ได้
ท่านบอกว่าท่านไม่สามารถควบคุมอะไรได้สมบูรณ์นะครับ
ส่วนใหญ่แล้ว ตัวกลางหรือคนทรง จะมีอีโก้เป็นของตัวเอง เป็นตัวตน จึงทำให้เกิดความยึดมั่น ไม่ยินยอม และมีอารมณ์ที่ผันแปร สิ่งเหล่านี้อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา ผลการเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ในคนทรง ขณะกำลังติดต่อ จะทำให้เกิดข้อผิดพลาดในการเข้าใจทางภาษา และเป็นผลร้ายต่อกระแสความรู้สึกนึกคิดของคนทรงเอง อาจทำให้คนทรงเกิดอาการสติฟั่นเฟือนไปเลยก็ได้
แล้วจุดประสงค์คืออะไรครับ
ในการติดต่อครั้งนี้จุดประสงค์หลักก็คือ เราต้องการทำโครงการเพื่อเตรียมมนุษยชาติให้พร้อม เพื่อรับการลงสู่บนพื้นพิภพ และการลงจอดของยานที่พวกท่านเรียกว่าจานบิน ตามโครงการนี้ การลงจอดจะใช้เวลา 9 วันบนเวลาบนโลกของท่าน ในช่วงเวลา 9 วัน ท่านจะเห็นยานบินของพวกเรา ลงจอดทั่วไปตามจุดกำหนดที่จะบอกให้ท่านทราบต่อไป การลงสู่พื้นพิภพโลกด้วยยานบินหลายประเภท ยานส่วนมากจะอยู่บนพื้นผิวโลก เพื่อดำเนินงานตามโครงการแผนขั้นที่ 2 คือการติดต่อกับผู้นำของพวกท่านทั่วโลก เพื่อดำเนินการตามแผนขั้นที่ 3 ต่อไป สิ่งที่จะมากับยานบินของเราไม่ใช่เรา แต่จะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือมนุษย์จากดวงดาวอื่นๆ พวกเขาเหล่านั้นเป็นสมาชิกของกลุ่มผู้วิวัฒนาการแล้ว ซึ่งมีความรู้ทางวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ สูงกว่าวิทยาศาสตร์และความเจริญใด ๆ ที่มีอยู่บนโลกของท่าน กลุ่มสมาชิกแห่งดวงดาวที่จะนำยานลงจอดนี้ จะมาช่วยแก้ปัญหาที่มนุษย์ไม่มีวันแก้เองได้สำเร็จ จะมาช่วยสอนวิทยาการที่ก้าวไกล และดีกว่าที่มีอยู่บนโลกของท่าน แต่จุดมุ่งหมายใหญ่ แล้วพวกเขาจะมาจัดการยกระดับจิตวิญญาณของพวกท่าน จะช่วยทำให้เกิดการตื่นรู้กับพวกท่านได้ง่ายยิ่งขึ้น เมื่อพูดถึงการตื่นรู้ มนุษย์ส่วนใหญ่บนโลกไม่เข้าใจว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับสากลจักรวาลทั้งหมดอย่างไร เรื่องนี้เราจะพยายามอธิบายให้ท่านเข้าใจภายหลัง มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่ได้มีความเข้าใจเลยว่า วัตถุประสงค์ที่แท้จริงที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้น คือเพื่ออะไร การกระทำ ความโกรธ ความเกลียดชัง ความอิจฉาริษยา การทำลายล้าง รวมทั้งความชั่วร้าย และอีกมากมายที่พวกท่านส่วนใหญ่ชอบกระทำกัน ทั้งด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตาม สิ่งเหล่านี้มีผลกระทบถึงพลังงาน หรือสนามพลังที่เชื่อมต่อระหว่างภพชาติและระหว่างดวงดาว วิวัฒนาการของชีวิตในรูปแบบต่างๆ ทั่วทั้งจักรวาลนี้มีความสัมพันธ์เชื่อมถึงกันหมด การกระทำในทางลบส่งผลกระทบถึงสนามพลังรวม ส่งผลทำให้เกิดการเสียสมดุลของการวิวัฒนาการทางชีวิต ในพิภพและในมิติอื่นๆ ทั่วไปหมด ด้วยการจัดการยกระดับจิตสำนึกของมนุษย์บนโลกนี้ให้สูงขึ้น เท่านั้น ที่เป็นสิ่งเดียวที่จะช่วยสร้างความสมดุลของการวิวัฒนาการทางพลังชีวิตในกาแล็กซี่นี้ได้ บนโลกมนุษย์แห่งนี้เป็นสถานที่หนึ่งที่เป็นแหล่งรวมของวิญญาณ หรือพลังชีวิตที่มาจากที่อื่นๆ ทั่วทั้งกาแล็กซี่และจักรวาล ในรูปแบบชีวิตที่เป็นกายภาพ พลังชีวิตจะต้องมาที่นี่ เพื่อการเรียนรู้ความเป็นชีวิตในรูปแบบของความเป็นมวลสารและวัตถุธาตุ นี่คือส่วนหนึ่งของวงจรการวิวัฒนาการไปสู่ชีวิตในรูปแบบที่สูงกว่า แต่โลกมนุษย์แห่งนี้เกิดมีความหนาแน่นของพลังงานระดับต่ำ เหมือนกับของเหลวที่เข้มข้น พลังชีวิตจำนวนมากได้มาที่นี่ ตามวงจรการวิวัฒนาการ แต่ต้องมาติดอยู่ที่นี่ เวียนว่ายตายเกิดอยู่ที่นี่ และที่สำคัญไม่สามารถวิวัฒนาการไปสู่ชีวิตในรูปแบบที่สูงกว่าได้ มีพลังชีวิตจำนวนน้อยที่สามารถหลุดออกไปได้จากดาวเคราะห์โลกได้ แต่พลังชีวิตอีกจำนวนมาก ก็กำลังเดินทางตามวิถีของการวิวัฒนาการมาสู่โลก ซึ่งจะต้องมาติดอยู่ที่นี่เช่นเดียวกัน เมื่อความหนาแน่นของพลังงานระดับต่ำเพิ่มมากขึ้น ความสมดุลต่างๆ ก็จะถูกทำลาย แต่ด้วยความร่วมมือกันระหว่างเรากับสิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการแล้วหลายกลุ่ม เราจึงได้วางโครงการปรับสมดุลพลังแห่งชีวิต โดยที่เราเคยทำมาแล้วในที่อื่นๆ ซึ่งมีปัญหาแตกต่างกันไป และเราก็กำลังจะทำให้กับมนุษย์บนดาวเคราะห์โลกนี้เช่นเดียวกัน ในการเตรียมงานตามแผนขั้นที่ 1 คือการลงจอดบนพื้นโลก กลุ่มผู้แทนจากสภาใหญ่ได้เข้าสำรวจสภาวะและสถานการณ์ต่างๆ เพื่อรวบรวมข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้ว เรื่อง UFO ที่มนุษย์ส่วนใหญ่ตกใจและพากันสงสัย นั่นคือยานของพวกเรา ที่มาทำการเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อการประเมินผล การทดลอง และทดสอบข้อมูลต่างๆ ได้ทำงานสำเร็จไปหลายเรื่อง เราเตรียมการทุกอย่างเพื่อดำเนินเข้าสู่แผนที่หนึ่ง เมื่อเวลานั้นมาถึง ปฏิบัติการลงสู่พื้นโลกอาจจะทำให้มนุษย์ส่วนหนึ่ง ตกใจและเกิดปฏิกิริยาโต้ตอบอย่างรุนแรง เราได้ศึกษาแล้วว่า ช่วงเวลานั้นจะไม่กินเวลานานมากเท่าใดนัก ความกระทบกระเทือนจะไม่ก่อให้เกิดผลการเปลี่ยนแปลง ถึงขั้นก่อให้เกิดความเสียหาย หรือเกิดสภาพที่เรียกว่า สังคมช็อก สุดท้ายมนุษย์จะยอมรับพวกเราที่ลงมาอย่างโดยดี
พูดถึงจานบินแล้ว ผมอยากทราบว่ามันเป็นอะไรกันแน่ครับ
ส่วนใหญ่แล้ว ยานบินที่มาปรากฏบนโลกของท่าน เป็นยานบินของเหล่าสมาชิกกลุ่มแห่งสภาสากล ซึ่งก็มาจากดวงดาวหลายแห่ง ยานบินเหล่านี้มาในรูปแบบของวัตถุที่เป็นมวลสาร แต่ก็ยังมียานบินของพวกเรา บางครั้งได้ถูกส่งมาเพื่อปฏิบัติการบางอย่าง ยานพวกนี้จะเป็นแบบเครื่องจักรไร้มวลสาร
ผมยังไม่เข้าใจเหตุผลในการมาของพวกยานอวกาศ ขององค์การหรือกลุ่มสมาชิกสภาอะไรนั่นหรอกครับ แล้วพวกเขาจะได้อะไรเป็นการตอบแทนจากการทำโครงการลงจอดนี้ครับ
ในการที่จะทำให้จักรวาลนี้มีวิวัฒนาการที่เป็นไปอย่างสมดุล และเป็นไปด้วยดี มันเป็นเรื่องยากที่มนุษย์ส่วนใหญ่บนโลกจะเข้าใจถึงสิ่งเหล่านี้ แต่มันมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องช่วยให้วิถีของการวิวัฒนาการทางพลังชีวิต อยู่ในความสมดุล
ที่ว่าสมดุลนั้น หมายถึงความสมดุลของอะไรกับอะไรเหรอครับ
พลังของชีวิตกับชีวิตทางกายภาพ
ช่วยบอกผมเกี่ยวกับตัวท่าน และพวกที่จะมากับจานบินเหล่านั้นหน่อยสิครับ ว่าเป็นอย่างไร ผมต้องการรายละเอียดครับ
พวกที่จะมาลงบนพื้นโลกนี้ด้วยจานบิน จะเป็นมนุษย์คล้ายพวกท่าน เป็นสมาชิกขององค์การสากลจักรวาล รับอาสามาทำงานให้โครงการของเรา
ได้รับผลตอบแทนอย่างไรในการรับอาสานี้ครับ
พวกเขาเหล่านั้นเป็นสิ่งมีชีวิตในรูปกายภาพ มีตัวตนเหมือนมนุษย์บนโลกนี้ แต่มีความเจริญทางภูมิปัญญาและเทคโนโลยีสูงมาก ทั้งด้านวัตถุและทางด้านจิตวิญญาณ พวกเขาได้วิวัฒนาการเข้าสู่จุดสูงสุดของการพัฒนาทางยีนส์ โครงสร้างทางชีวเคมี พวกเขามีความเข้าใจทุกอย่างเกี่ยวกับกฎธรรมชาติของชีวิตและสรรพสิ่งทั้งหลายในระดับสากลจักรวาล พวกเขาจะลงมาช่วยทำแผนการยกระดับจิตวิญญาณให้แก่มนุษย์บนโลก เพราะเขามองเห็นผลกระทบที่กำลังจะเกิดขึ้น ถ้าหากปล่อยให้การเสียสมดุลเกิดขึ้นมากกว่านี้
เอาล่ะ ผมพอจะเข้าใจแล้วครับ แต่ก็ยังมีข้อข้องใจอยู่อีกมาก
จงถามมาเถิด
ท่านบอกว่าพวกเราไม่เข้าใจความหมายของชีวิต แล้วท่านพอจะบอกเราได้ไหม ว่ามนุษย์เกิดมาทำไม มาอยู่บนโลกนี้เพื่ออะไร มาได้อย่างไร แล้วเรามาจากไหนกันแน่ครับ
มนุษย์ทั้งหลายบนโลกนี้ล้วนมาจากเราทั้งสิ้น ปัญหาที่ถามมาเป็นปัญหาที่มนุษย์ทั้งโลกอยากจะทราบ แต่มีคนไม่กี่คนที่ทราบคำตอบนี้ หรือเคยทราบคำตอบนี้ และได้พยายามบอกเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน แต่มักจะได้รับการปฏิเสธมาตลอด ชีวิตมนุษย์ทุกคนเกิดมาจากสะเก็ดส่วนย่อยๆของพลังชีวิตที่หลุดออกไป แต่ละหน่วยประกายพลังชีวิตที่แตกออกไป จะต้องผ่านเข้าสู่วิถีตามกฎของธรรมชาติแห่งสากลจักรวาล พลังชีวิตเหล่านี้จะต้องไปถือกำเนิดในรูปแบบต่างๆ เป็นลำดับแล้วแต่ความต้องการ หรือเจตจำนงที่ยึดเหนี่ยว หรือระดับประจุกรรมของพลังชีวิตนั้น จะส่งพลังชีวิตเหล่านั้นไปจนกระทั่งมาสู่โลกมนุษย์ พลังชีวิตอาจจะถือกำเนิดเป็นสัตว์ พืช หรือมนุษย์ก็ได้ การถือกำเนิดในแต่ละภพชาติจะเป็นไปตามกำลังของประจุกรรมที่พลังชีวิตนั้นยึดเหนี่ยวเอาไว้ การเรียนรู้และได้เข้ามาประสบกับความเป็นชีวิตในแต่ละภพชาติ เท่ากับการสะสมประจุกรรม ประจุกรรมอย่างหนึ่งจะนำมันไปสู่อีกอย่างหนึ่ง จากดาวเคราะห์โลกนี้ไปแล้ว ก็จะไปสู่ดาวเคราะห์ดวงอื่นที่มีรูปแบบของชีวิตต่างๆ เพื่อไปสู่ชีวิตที่มีระดับสูงกว่า มีระดับจิตสูงกว่า เมื่อวิวัฒนาการจนถึงจุดสูงสุดของชีวิตรูปแบบกายภาพนี้แล้ว ก็ถึงจุดแห่งการสละรูป นั่นคือการสะสมประจุกรรมกำลังจะหมดเชื้อ มันจะกลับกลายเป็นพลังชีวิตบริสุทธิ์ และกลับมารวมกับเราและเป็นเราอีกครั้ง
แล้วที่ว่า โลกนี้มันหนาแน่น และมีการสะสมพวกพลังชีวิตไว้มากจนเสียสมดุลนั้น มันเกี่ยวอะไรกันด้วยครับ
เกี่ยวกันโดยตรง เพราะโลกกำลังสะสมระดับพลังงานต่ำ หรือพลังงานด้านลบ ทำให้เกิดความหนาแน่นมากขึ้นทุกขณะ การสะสมและความหนาแน่นทำให้พลังชีวิตอัดประจุกรรมไว้สูงมาก การวิวัฒนาการจะกลับถอยลงสู่ระดับต่ำ ในชีวิตระดับต่ำ ประจุกรรมมีการสะสมน้อย และไม่หนาแน่น พลังชีวิตก็จะคายประจุกรรมออก เมื่อประจุกรรมลดลง การวิวัฒนาการก็จะเดินหน้าสู่ระดับสูงขึ้นอีกครั้ง แต่ก็จะมาติดอยู่ที่ดาวเคราะห์โลก เดินหน้าต่อไปไม่ได้ เมื่อพลังชีวิตมาอุบัติเป็นมนุษย์ ประจุกรรมจะถูกสะสมไว้อย่างหนาแน่น เกินกว่าจะวิวัฒนาการต่อไปในระดับที่สูงกว่านี้ได้ การวิวัฒนาการของชีวิตต้องมาสะดุดและหยุดลงที่นี่
ที่ว่าหนาแน่นนั้น อะไรหนาแน่นครับ
ความหนาแน่นที่เราพูดถึง คือความชั่ว ความมัวเมา ความลุ่มหลง ความไม่เข้าใจในความจริงสูงสุดของธรรมชาติและของจักรวาล สิ่งเหล่านี้ได้สะสมขึ้นมามาก และเป็นสิ่งที่สามารถถ่ายทอดไปถึงลูกหลานได้ ส่วนใหญ่โดยทางวัตถุธาตุหรือสสาร มนุษย์มีความเจริญทางด้านวัตถุ แต่เป็นความเจริญที่เป็นไปเพื่อสนองความต้องการอันเกิดจากความหลงผิด ลุ่มหลง มืดมนและมัวเมา ความเจริญในทางด้านนี้ด้านเดียวทำให้ความเจริญในทางด้านจิตใจหยุดชะงักลง เพราะที่จริงแล้วทั้งสองอย่างนี้จะต้องมีการวิวัฒนาการควบคู่กันไป เพื่อจะทำให้การวิวัฒนาการของชีวิตในรูปแบบมนุษย์ดำรงอยู่ในความสมดุล แต่ในขณะนี้มันได้เอนเอียงออกนอกฐานแห่งความสมดุลไปเสียแล้ว ถ้าไม่หยุดยั้งอย่างทันท่วงที จุดจบของการวิวัฒนาการจะมาถึง มนุษย์ใช้เวลาสะสมการวิวัฒนาการในรูปแบบของชีวิตมาเป็นเวลาหลายหมื่นล้านปี กว่าจะมาถึงปัจจุบัน หารู้ไหมว่าตนเองกำลังก้าวออกนอกฐานแห่งความสมดุล และได้เอนเอียงไปในด้านวัตถุมากเกินไป เราจำเป็นต้องช่วยทำให้ความสมดุลกลับมาอีกครั้ง เราเชื่อว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุด ในอดีตของพวกท่านเคยมีมนุษย์ที่วิวัฒนาการเข้าสู่ความเจริญจนเป็นพวกศิวิไลชั้นสูง แต่เจริญมากในทางด้านเดียว คือทางด้านวัตถุ แล้วก็ต้องพบกับจุดจบโดยการทำลายตัวเองจนสาบสูญไปทั้งเผ่าพันธุ์ เราได้แต่เฝ้ามองพวกเขาโดยไม่ได้ช่วยอะไร พลังชีวิตเหล่านั้นต้องย้อนกลับถอยหลังไปสู่จุดเริ่มของวิถีแห่งพลังชีวิต เพราะพลังของประจุกรรมที่สะสมอย่างหนาแน่น ยังคงต้องใช้เวลาอีกหลายพันล้านปี กว่าจะพัฒนากลับขึ้นมาสู่ความเป็นมนุษย์ใหม่อีกครั้ง
ผมขอถามหน่อยครับ ที่ว่าชีวิตบนดาวเคราะห์โลกมาจากท่าน แล้วก็กลับไปเป็นตัวท่านใหม่ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมจึงหลุดออกมาจากท่านได้ ในเมื่อท่านบอกว่าท่านเป็นพลังงานชีวิตนิรันดร์อันบริสุทธิ์
นี่เป็นธรรมชาติของเราเอง จะมีเวลาหนึ่งที่พลังงานชีวิตบริสุทธิ์ จะต้องเกิดประกายแตกตัวออกแล้วแผ่กระจายไปเป็นประจุเล็กๆ ทั่วทั้งจักรวาล แต่ละประจุจะมีความยึดมั่นในตัวเอง ซึ่งจะนำประจุเล็กๆ เหล่านี้ไปสู่ชาติภพที่ต้องไปเกิดเป็นชีวิตในรูปแบบต่างๆ ตามระดับพลังงานที่ได้ยึดมั่นไว้ แล้วก็เข้าสู่การเริ่มต้นเส้นทางแห่งการวิวัฒนาการ สู่วิถีแห่งการเปลี่ยนแปลงภพชาติ เปลี่ยนมิติ เพื่อยกระดับสูงขึ้นและสูงขึ้น ซึ่งใช้เวลานานจนกว่าจะวิวัฒนาการกลับมารวมกับเรา และเป็นเราอีกครั้ง
บรรยากาศหลังการสนทนา ดร.AndrijaPuharich ได้บันทึกความรู้สึกไว้ว่า มันไม่ใช่การทดลองทางจิตวิทยาอีกต่อไป แต่มันคือการเปิดประตูใหม่สู่ความเข้าใจจักรวาล เขายอมรับว่าทอมไม่ได้ให้ข้อมูลแบบที่เขาคาดหวัง แต่สิ่งที่ได้คือการเปลี่ยนการรับรู้ของมนุษย์ทั้งหมดที่อยู่ณที่นั้นไปตลอดกาล บทสรุป บทสนทนาที่ได้นำมาเสนอนี้ เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่มีการบันทึกเสียงไว้ทั้งหมดกว่า 200 ชั่วโมง แต่มีประเด็นหลักที่สำคัญอยู่ 3 ประการ ที่ทอมได้ถ่ายทอดตั้งแต่วันแรกที่ปรากฏในห้องนั้น ในปีพ.ศ. 2517 ซึ่งต่อมากลายเป็นแกนความเข้าใจของมนุษยชาติ ในมุมมองของดร.AndrijaPuharich และทีมวิจัยในครั้งนั้นทั้งหมด และได้ถ่ายทอดออกมาผ่านหนังสือ The Only Planet of Choice Essential Briefings from Deep Space 1. มนุษย์คือโครงการของจักรวาล ไม่ใช่แค่เผ่าพันธุ์หนึ่ง ทอมบอกว่า มนุษย์โลกไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อวิวัฒนาการทางชีววิทยา แต่ถูกออกแบบให้เป็นสนามทดลองของการรวมจิตสำนึกจากหลายเผ่าพันธุ์และหลายมิติ โลกจึงเป็นสถานีรวมเส้นทางของจักรวาล ที่จะทดสอบว่าจิตวิญญาณต่างถิ่นสามารถอยู่ร่วมและสร้างสิ่งใหม่ร่วมกันได้หรือไม่ 2. โลกคือโรงเรียนแห่งเจตจำนงเสรีอย่างแท้จริง จักรวาลนั้นแท้จริงแล้วเต็มไปด้วยระบบและกฎเกณฑ์เข้มงวด แต่โลกถูกสร้างขึ้นให้มี Free Will Zone หรือเขตแห่งเสรีภาพ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่สิ่งมีชีวิตสามารถเลือกผิด เลือกถูก หรือแม้แต่เลือกทำลายได้ เพราะการได้รับเสรีภาพนี้เอง จึงทำให้โลกมีค่าต่อจักรวาลทั้งมวล ทุกการตัดสินใจของมนุษย์ คือข้อมูลที่ถูกส่งกลับไปยังเครือข่ายจักรวาล เพื่อใช้เรียนรู้การขยายของจิตสำนึกรวมหมู่ทั่วทั้งเอกภพ 3. หน้าที่ของมนุษยชาติคือการเป็นผู้ประสานเสียงแห่งจักรวาล มนุษย์ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อแข่งขันหรือเอาตัวรอดเท่านั้น แต่เพื่อทำหน้าที่เป็น Nodes of Harmony หรือผู้ที่เชื่อมโยงความแตกต่างทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นชีวภาพ วัฒนธรรม มิติพลังงาน ให้กลายเป็นบทกวีแห่งความเป็นหนึ่งเดียว หากมนุษย์บรรลุสิ่งนี้ได้ โลกจะกลายเป็นจุดสมดุล ที่จักรวาลสามารถใช้เป็นต้นแบบในการสร้างโลกอื่น ๆ ต่อไป ดังนั้น วันแรกที่ทอมมาปรากฏ เขาไม่ได้ตอบว่า เรามาจากดาวดวงไหน หรือเราจะช่วยโลกอย่างไร แต่เขาพูดตรงๆว่า มนุษย์คือศูนย์กลางการทดลองระดับจักรวาล และสิ่งที่มนุษย์เลือกทำในโลกเล็กๆ ใบนี้ นั้นจะสั่นสะเทือนไปทั้งจักรวาล